ยิ่งใหญ่อลังการเทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญสัมผัสความวิจิตรการตาของสวนสวรรค์วังพระนารายณ์พบความสวยงามของระบบไฟฟ้าหลากหลายสีสันนับล้านดวง ชมสวนพันไม้ ไม้ดอกนานาชนิดกว่าแสนต้น ตื่นตากับมุมถ่ายรูปที่หลากหลาย เพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี 14-23 กุมภาพันธ์นี้ ณ สวนสวรรค์วังพระนารายณ์หรือสวนราชานุสรณ์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อย่าลืมนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมือง เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีประจำสัปดาห์ เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ และที่วางแผนไว้ รวมทั้งการรายงานผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการในช่วงที่ผ่านมา เพื่อให้คณะผู้บริหารได้รับทราบค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีจัดการประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 โรงเรียน และ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยมีนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานการประชุมค่ะ พร้อมกันนี้มีคณะผู้บริหารประกอบด้วยนายสมชัยอิมปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 โรงเรียน และ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยการประชุมได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ และที่วางแผนไว้ รวมทั้งการรายงานผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีในช่วงที่ผ่านมา เพื่อให้คณะผู้บริหารได้รับทราบค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กล่าวถึงการดำเนินการตกแต่งสวนราชานุสรณ์ให้เป็นสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 ซึ่งทุกปีที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวลพบุรี ชาวไทย และชาวต่างชาติ ที่เข้าไปถ่ายภาพความสวยงามของระบบไฟฟ้า และสวนดอกไม้ที่สวยงามค่ะ โดยในขณะนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เริ่มมีการตกแต่งสวนราชานุสรณ์ไปบ้างแล้ว มีความคืบหน้าไปแล้ว 40% โดยเฉพาะการประดับไฟฟ้า ซึ่งในปีนี้จะใช้ไฟหยดน้ำหลากสีสันกว่า 14,000 ถึง 15,000 เส้น รวมทั้งดอกไม้นานาชนิดกว่า 150,000 ต้นค่ะ ซึ่งในปีนี้ออกแบบในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป จะมีมุมให้ถ่ายภาพในหลายมุม และเชื่อว่าจะมีความสวยงามไม่แพ้กว่าทุกปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ในทุกค่ำคืน เทศบาลเมืองลพบุรีได้ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี จัดให้มีการแสดง Mini Light and Sound เวทีกลาง โดยในปีนี้ใช้ชื่อว่า งามวิวัฒน์ลพบุรี ธานีเรืองรอง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่จะสลับหมุนเวียนมาแสดงให้ได้รับชมกันค่ะ จากนั้นหน่วยงานต่างๆในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รายงานการดำเนินกิจกรรมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการล้างถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และรอบโบราณสถานที่มีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการทำความสะอาดเมือง Big Cleaning ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดไว้ก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 ค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี นำอุปกรณ์ทำความสะอาด รถบรรทุกน้ำ ร่วมกันล้างทำความสะอาดถนนรอบโบราณสถาน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นที่โบราณสถานพระปรางสามยอด เพื่อรองรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2568 ค่ะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรี ได้กำหนดกิจกรรมการทำความสะอาดเมือง Big Cleaning ก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยจะมีการล้างทำความสะอาดถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเฉพาะถนนที่มีโบราณสถาน และเป็นบริเวณที่มีการจัดกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยจะมีการดำเนินการจนครบทุกเส้นทางในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นการสร้างความสะอาดสวยงาม ให้แก่พื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับมอบหมายจากจังหวัดลพบุรี ในการดูแลเรื่องของความสะอาดในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ค่ะ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนในการล้างทำความสะอาดถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเฉพาะถนนที่มีโบราณสถาน และเป็นบริเวณที่มีการจัดกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยจะมีการดำเนินการจนครบทุกเส้นทาง พร้อมฝากถึงพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีทุกคน ต้องเป็นเจ้าภาพและเจ้าบ้านที่ดี โดยเริ่มที่ตัวเราในเบื้องต้น คือเรื่องของการรักษาความสะอาดของหน้าบ้าน หากมีขยะหรือไม่สะอาดเรียบร้อย ก็ขอให้ช่วยกันดูแล ถึงแม้จะเป็นถนนหรือเป็นทางสาธารณะก็ตาม แต่ถ้าอยู่ตรงหน้าบ้านก็ขอความกรุณาให้ช่วยเสียสละในการทำความสะอาด โดยช่วยกันคนละไม้คนละมือจะทำให้หน้าบ้านของเราน่ามองน่าอยู่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถทำได้ค่ะ เพื่อเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2568 ในวันที่ 14 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จะถึงนี้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ